ถ้าพูดถึงเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับในทางร่างกายและชีวิตของคนไทยในยุคปัจจุบันนั้น หลายคนอาจจะมองปัญหาออกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆส่วนใหญ่แล้วมันก็มีแยกย่อยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในสังคมปัจจุบันแม่รังแกลูกพ่อตีลูกหรือแม้แต่ลูกรังแกพ่อแม่นะครับปัญหาที่เริ่มต้นระดับแบบที่เรียกว่า บุคคลในครอบครัวก็ถือว่าเป็นปัญหาแรกๆเลยนะฮะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในสังคมแบบครอบครัวเลยครับรวมไปถึงเรื่องของระดับศีลธรรมนะฮะตามระดับจริยธรรมที่ดูแล้วเนี่ยในสังคมไทยก็ดูแล้วจะลดน้อยลงเรื่อยๆซึ่งหนึ่งในปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนั่นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการข่มขืนนะครับซึ่งมันกลายเป็นปัญหาและเป็นภัยรายวันของทุกวันผู้หญิงบางคนเนี่ยถึงขนาดที่เรียกได้ว่าไม่กล้าเดินทางคนเดียวนะครับและไม่กล้าที่จะไปในพื้นที่ที่ดูแล้วจะเป็นความเสี่ยงสูงแบบตัวคนเดียวบางคนเนี่ยถึงขนาดที่เรียกว่าจะออกไปจากบ้านทั้งทีเนี่ยอาจจะต้องมีคนติดตามไปด้วยนะครับเพราะดูแล้วว่าในสังคมไทยเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ปลอดภัยจริงๆในบางพื้นที่อย่างห้างสรรพสินค้าถึงขนาดต้องทำเป็นชั้นพื้นที่จอดรถนะครับสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวหรือบางพื้นที่อย่างห้างสรรพสินค้าหรือห้างสะดวกซื้อนะครับก็ทำเป็นพื้นที่จอดรถสำหรับ lady car เพียงแต่เฉพาะนะฮะที่ใกล้กับทางออกได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าปัญหาการข่มขืนรายวันเนี่ยถือว่าผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะยุคนี้ทุกช่วงวัยและไม่แม้แต่เรื่องของวัยชรานะครับก็ยังตกเป็นเหยื่ออย่างรายการไขปมผ่านเลนของเราในวันนี้นะครับเราจะขอย้อนรอยคดีดังในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาอย่างฆาตกามต่อเนื่องนะฮะเรื่องราวของไอ้หื่นซิกแพคที่หลายคนน่าจะจำกันได้โดยต้องบอกว่าปัญหาของการข่มขืนนะครับทางรายการไขปมผ่านเลนเองก็ได้มีการย้อนดูข้อมูลที่เป็นปัญหาอาชญากรรมของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะฮะโดยในเฉพาะช่วงของปีที่เกิดอาชญากรรมในการข่มขืนนะครับ หญิงวัยชราที่กลายเป็นเหยื่อของไอ้หื่นซิกแพคนะครับถึงแปดรายด้วยกันคือในปีนั้นเนี่ยมีรับแจ้งนะฮะจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในคดีข่มขืนถึงสองร้อยห้าสิบสามคดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับแต่ละวันก็จะมีเหยื่อที่ถูกข่มขืนกว่าแปดรายด้วยกันนะครับ ขณะที่คนทำงานเอกชนบางองค์กรเนี่ยที่มีการติดตามปัญหาการข่มขืนในประเทศไทยก็เคยมีการสะท้อนผ่านสกู๊ปหน้าหนึ่งของสำนักพิมพ์มาแล้วนะฮะว่ายุคของประเทศไทยปัจจุบันในช่วงปีที่ผ่านมาประมาณปีห้าหกถึงปีหกสิบเนี่ย ก็ถือได้ว่ามีเหยื่อที่โดนข่มขืนนะครับอยู่ใน ไม่ได้เพียงแค่จำกัดวงแคบๆเพียงแค่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ หรือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้น แต่มันไปขยายถึงแทบจะทุกกลุ่มอายุนะครับ รวมไปถึงทุกสถานภาพ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยทำงาน วัยชรา และที่สำคัญนะฮะทุกเพศเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เพียงแต่ผู้หญิงที่โดนข่มขืน ผู้ชายหรือแม้กระทั่งสาวประเภทสองนะครับ ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งเรียกว่าการข่มขืนในยุคปัจจุบันนั้นนะฮะ เรียกว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่หญิงสาวเท่านั้นนะครับ แต่มันลามไปถึงทุกกลุ่มเลย จนถึงขนาดที่มีการเรียกร้องให้แก้กฎหมายนะครับ เท่ากับข่มขืน เท่ากับประหารชีวิตใช่ไหมครับ ถ้ายังจำกันได้มีการเรียกร้องเรื่องนี้กันมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับกรณีที่ผู้ชายเนี่ยกลายเป็นเหยื่อถูกข่มขืน หรือเด็กๆโดนข่มขืนนะฮะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับกุมขมับนะครับ อยากจะแก้กฎหมายเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดถึงเหยื่อที่เป็นเด็ก และเป็นคนชราเนี่ยในสังคมไทยก็แทบจะรับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โดยตัวรายการไขปมผ่านเลนส์นะครับ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ ที่อยากจะให้ทางสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายนะฮะ มาเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของเหยื่อที่ถูกข่มขืนทุกคดีด้วยละกันนะครับ ทีนี้การถูกข่มขืนเนี่ยแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกยุคทุกสมัยเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุอะไรก็ตามนะครับ โดยได้พูดถึงในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยที่จะมีการจัดการในเรื่องนี้ ยุคนี้ก็ยังถือว่าไม่เป็นมิตรกับผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิง เห็นได้ชัดนะครับ เวลาไปออกรายการต่างๆ หรือแม้กระทั่งให้สำนักข่าวต่างๆเนี่ยมาสัมภาษณ์หรือสอบถามเนี่ยคนที่เป็นเหยื่อก็มักจะถูกปิดหน้าปิดตา แล้วก็เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นคนถูกกระทำทุกครั้งไปนะครับ โดยแน่นอนนะฮะว่าผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย ก็ยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมเยอะแยะมากมายครับ และยิ่งที่จะหาตัวผู้กระทำความผิดนะฮะมาลงโทษเนี่ย ถือว่ามันก็จะมีความล่าช้า จึงทำให้ปัญหาของการข่มขืนเนี่ยก็เลยยังคงเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยอยู่ทุกๆวันนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งการข่มขืนที่เกิดขึ้นทุกวันต้นเหตุหนึ่งก็เพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้รับการอบรมในเรื่องนี้หรือเปล่า อันนี้คือการตั้งคำถามนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็สำคัญมากนะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทางผอ.มูลนิธิหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมเนี่ยได้มีการออกมาระบุถึงเรื่องนี้นั่นเอง